อาชีพที่ไม่มีวันหยุด เพราะหยุดเมื่อไหร่ความหายนะจะมาเยือนเมื่อนั้นก็ได้แก่อาชีพนักเขียนนิยาย โดยเฉพาะนักเขียนประเภทปลายแถว นามปากกาไม่ติดปากนักอ่าน อันนี้ต้องใช้ความขยันชนิดร้อยแรงม้าเท่านั้นถึงจะเอาตัวรอดได้ในท่ามกลางนักเขียนดังๆนายทมนี่เป็นชาวกรุงเรียนหนังสือที่โรงเรียนย่านชานเมือง วัยเด็กสมัยเรียนชั้นประถมเพื่อนห้องเดียวกันมีพ่อเป็นนักอ่านตัวยงซื้อหนังสือทุกเล่มที่วางตลาดจนมีหนังสือท่วมบ้าน นายทมไปเที่ยวบ้านเพื่อนเขายืมหนังสือมาเปิดอ่านทุกเย็น อ่านจบก็เอาไปคืนเปลี่ยนเล่มใหม่มาอ่านอีกทำไปทำมาก็กลายเป็นหนอนหนังสือไปอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัว พอจบจากชั้นประถมเรียนชั้นมัธยม นายทมผ่านการอ่านนิยายไปหลายร้อยเรื่องเกิดนึกขลัง เชื่อว่าตัวเองก็เป็นนักเขียนกับเขาได้ก็เลยซื้อกระดาษฟุลสแกปมาปึกหนึ่ง สำหรับเขียนนวนิยายโดยเฉพาะ เขียนเสร็จแผ่นหนึ่งก็ส่งให้เพื่อนหมุนเวียนกันอ่านจนทั่วห้อง เพื่อนคนสุดท้ายอ่านจบนายทมก็เขียนแผ่นต่อไปเสร็จก็ส่งให้อ่านกันอีก กว่าจะหมดวันโรงเรียนเลิกก็เขียนนิยายได้ 6-7 แผ่น เพื่อนๆก็ชมเปาะว่าสนุกมากเอาอีกเอาอีกนายทมก็บ้าจี้ รุ่งขึ้นก็เริ่มเขียนนิยายต่อไปเรื่อยๆพอสอบไล่ปลายปีก็ทำเอาใจหายใจคว่ำหวิดหวิดจะสอบตกต้องเรียนซ้ำชั้นเสียให้ได้ เพราะสมัยนั้นนับคะแนนเฉลี่ยเป็นเกณฑ์ถ้าเกิน 50% ก็ถือว่าสอบผ่าน แต่ถ้า 49.5% ถึงแม้จะเฉียดฉิวต่อการสอบได้ยังไง ก็ถือว่าสอบตกอยู่ดีต้องเรียนซ้ำชั้น ไอ้ความกระหายอยากจะเป็นนักเขียนก็ทำเอานายทมเรียนจบมัธยมต้นแบบลุ้นระทึก เจียนไปเจียนอยู่ยังดีที่สอบได้ 51% ได้รับประกาศนียบัตรจบมัธยมต้นจะสมัครสอบต่อมัธยมปลายหรือว่าสายอาชีพก็ได้ แต่ว่านายทมเชื่อสนิทว่าเขาสามารถทำงานเป็นนักเขียนอาชีพได้ ก็ไม่ยอมเรียนต่อพ่อแม่ เห็นว่าเหลือเข็นก็เลยตัดหางปล่อยวัดอยากทำอะไรก็เชิญได้ตามสบายไม่ควบคุมไม่บังคับอีก ฝ่ายนายทมเป็นคนมีทิฏฐิมานะอวดดื้อถือดีว่ามีพรสวรรค์ในทางขีดขีดเขียนเขียน ก็ออกจากบ้านไปอาศัยอยู่ที่ห้องใต้ถุนกุฏิหลวงลุง ตื่นเช้าก็ตามท่านไปหิ้วอาหารที่บิณฑบาตได้แล้วก็ฝากท้องตัวเองไว้กับข้าวก้นบาตร เมื่อมีที่อยู่ที่กินก็ไม่ต้องอนาทรร้อนใจก็ตั้งหน้าตั้งตาเขียนนิยายเป็นการใหญ่กระทั่งเสร็จไปหลายร้อยหน้า พิมพ์เป็นนิยายปกแข็งได้ เขาตรวจตราคำผิดที่เรียกว่าพิสูจน์อักษรเรียบร้อยแล้วก็นำไปเร่ขายตามสำนักพิมพ์ต่างๆการลงสนามจริงคำรบแรกเล่นเอาเหงื่อแตก เขาเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่าฝีมือการขีดเขียนจัดอยู่ในขั้นหมูสนามจริงแต่ว่าเป็นสิงสนามซ้อม ตอนเขียนเล่นๆให้เพื่อนที่โรงเรียนอ่านได้รับการสรรเสริญเยินยอเหมือนกับนักประพันธ์นามอุโคต ทั้งนี้ก็เพราะคนที่เขียนนิยายไม่เป็นจะมีความเห็นว่าถ้าใครเขียนได้เป็นวรรคเป็นเวรก็คือยอดนักเขียน ผิดกับความเห็นของสำนักพิมพ์เหมือนฟ้ากับดิน ที่นั่นแต่ละแห่งผ่านการตรวจทานนิยายจากนักเขียนทุกระดับฝีมือ อ่านเรื่องของเขาย่อหน้าเดียวก็รู้ว่ามือใหม่หัดขับ พรสวรรค์มีน้อยมากวิธีขีดเขียนก็จืดชืดไร้รสชาติ เขาพกพาความผิดหวังกลับมาแก้ไขบกพร่องที่ห้องใต้ถุนกุฏิอีกหลายเดือน กว่าจะเขียนเรื่องสั้นเสร็จแล้วนำไปเร่ขายเป็นคำรบสอง เดชบุญที่พบเจอยอดนักประพันธ์ซึ่งกำลังขึ้นชั้นเป็นผู้กำกับการแสดงหนัง ท่านช่วยชี้แนะติชมให้รู้ข้อดีข้อบกพร่อง ซ้ำยังบอกเจ้าของสำนักพิมพ์ว่าเด็กคนนี้มีแววรุ่งสำนวนการเขียนใช้ได้ลองซื้อไว้ก็ไม่เสียหลายราคาถูกหน่อยก็ไม่เป็นไรเด็กจะได้หาประสบการณ์จากสนามจริงแล้วพัฒนาฝีมือให้ดียิ่งขึ้นไปอีก ประโยคอมตะของยอดนักประพันธ์คำเดียวว่าเด็กมีแววรุ่ง ช่วยให้นายทมก้าวสู่บรรณพิภพได้แบบนักเขียนชั้นปลายแถว นามปากกามนตรามายาวีก็มีแฟนประจำพอสมควร ลงงานได้เดือนละหลายเรื่องพอมีรายได้เช่าบ้านเก่าๆผุพังอยู่แทนใต้ถุนกุฏิหลวงลุง ปีที่นายทมอายุประมาณ30กามเทพแผลงสอนให้ครับกับสาววัยรุ่นได้ติดต่อกัน ทางคอลัมน์มิตรสัมพันธ์ในนิตยสารฉบับหนึ่ง ประกอบกับนายทมรูปร่างหน้าตาดีพอใช้ สาววัยรุ่นคนนี้ชื่อลินดาก็เลยหอบเสื้อผ้ามาอยู่กินกันแบบวิวาเหาะไม่ต้องจัดเถ้าแก่ไปสู่ขอแต่ประการใด ตอนอยู่กินที่บ้านเก่าคร่ำทรุดโทรมลินดาเพิ่งจะรู้ความจริงว่านักเขียนกับพระเอกในนิยายที่เขาแต่งขึ้นเนี่ยเป็นคนละเรื่องเลย พระเอกในชีวิตจริงๆของลินดาเป็นมิตรกับความยากจนไม่อาจจะพลิกชีวิตราวปาฏิหาริย์เหมือนกับพระเอกในนิยายที่เขาเขียนมันขึ้นมา เผอิญว่าเธออยู่ในยุคเก่า เป็นผู้หญิงต้องซื่อสัตย์อยู่กินแบบผัวเดียวเมียเดียวร้ายกว่านั้นก็คือเธอปล่อยให้ตัวเองมีลูกกับเขาถึง2 คน ฉันก็ไม่อยากจะฟื้นฝอยหาตะเข็บหรอกนะลูกๆก็ถึงวัยเข้าโรงเรียนแล้วเรื่องแค่นี้เธอก็ไม่มีปัญญาส่งเสียลูกเหมือนกับชาวบ้านเขาจริงๆเหรอ ดูแม่อีหนูเอ้ยก็เห็นอยู่ว่าฉันนั่งหลังขดหลังแข็งเขียนนิยายทั้งวันทั้งคืนแทบไม่มีเวลาได้หลับนอนแต่ว่าค่าเขียนมันน้อยไม่เหมือนนักเขียนใหญ่ฝีมือชั้นครูเขา เรามีค่าเช่าบ้านมีค่าข้าวสารกรอกหม้อกันตายก็ดีถมเถแล้ว แล้วเธอเป็นรองนักเขียนชั้นครูตรงไหนอ่ะ ฉันอ่านดูก็ยังว่าสนุกดีน่าอ่านแล้วทำไมไม่รู้จักอ้าปากขอขึ้นค่าเขียนเขาดูมั่งล่ะ มัวแต่ทำเป็นพระเตมีใบ้อยู่ได้ นายทมนี่หุบปากนิ่งสนิทคร้านที่จะอธิบายให้คู่ทุกข์คู่ยากเข้าใจ ชั่วโมงนี้เขาพัฒนาการเขียนเป็นชั้นแนวหน้าแล้ว แต่ว่านักอ่านส่วนใหญ่เขายังฝังใจกับนามปากกาที่เขาชอบ ถ้าไม่ชอบทำยังไงก็ไม่ซื้อไปอ่าน ความรุ่งโรจน์ในอาชีพนักเขียนนี่มีรายละเอียดปลีกย่อยอีกมากเหลือวิสัยที่เขาจะทำให้คนนอกอย่างลินดาเข้าใจแล้วก็ยอมรับได้ตัวอย่างเช่นอภิมหานักประพันธ์ชาวอังกฤษชื่อแบรมสโตเกอร์ เขียนนิยายแนวสยองขวัญเรื่องแดร็กคูล่าจอมผีดิบเมื่อกว่า1 ศตวรรษก่อน เขาเดินเร่ขายไปทุกสำนักพิมพ์ก็ไม่มีที่ไหนสนใจซื้อไปพิมพ์จำหน่าย ปีโน้นแบรมสโตเกอร์ยังเป็นนักเขียนรุ่นใหม่ไฟแรง เมื่อผลงานการเขียนที่เขาสร้างความแปลกใหม่ไม่เป็นที่ยอมรับแบรมก็ต้องเขียนแบบสังกตาย ตามนโยบายของสำนักพิมพ์กระทั่งเสียชีวิตอย่างสงบ ไม่มีใครรู้ว่าเป็นยอดนักประพันธ์ผู้ยิ่งใหญ่สถานโลก หลายปีต่อมาบุตรหลานในตระกูลของเขาก็ขุดเอาผลงานการประพันธ์เรื่องผีดิบไปขายอีกคำรบหนึ่ง ปรากฏว่าดังระเบิดไปทั่วโลกถูกแปลเป็นภาษาต่างๆหลายสิบภาษามีนักสร้างหนังซื้อเรื่องไปสร้างเป็นหนังแนวสยองขวัญ เมื่อเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ก็ทำรายได้อย่างถล่มทลายเป็นประวัติการณ์ สร้างชื่อให้ผีดิบแดร็กคูล่าเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกจนกระทั่งทุกวันนี้ แต่ว่าอนิจจัง ผู้ประพันธ์อย่างแบรมสโตเกอร์ได้แต่ปลาบปลื้มยินดีกับความสำเร็จอยู่ในสุสานแห่งหนึ่งซึ่งน้อยคนนักที่จะรู้ว่าหลุมศพของเขาอยู่บริเวณไหนของสุสาน นายทมก็อยากจะบอกเมียคู่ทุกข์คู่ยากเหลือเกินว่าเขาพยายามอย่างถึงที่สุดแล้ว เผอิญแนวทางการขีดเขียนของนักประพันธ์ชั้นครู เป็นแนวการเขียนที่เขาไม่ถนัดถ้าเจริญรอยตามชั้นครูก็อาจจะจบเหไม่มีคนซื้อ นายทมกัดฟันแข็งใจคุยกับเจ้าของสำนักพิมพ์ขอเบิกเงินล่วงหน้าเป็นค่าเล่าเรียนลูกซึ่งถึงวัยเข้าโรงเรียนนานแล้ว เฒ่าแก่ก็ยอมตัดใจให้เบิกอย่างเสียไม่ได้กำชับว่าจะต้องหักจากค่าเขียนทุกเรื่อง 30% จนกว่าจะหมดหนี้กัน การหักค่าเขียนใช้หนี้ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม แต่เป็นความถูกต้องที่นายทมในเหงื่อแตกลำพังรายได้เท่าเดิมก็ชักหน้าไม่ถึงหลังถ้ารายได้ลดวูบไปอีก 30% อะไรจะเกิดขึ้นก็คงพอเดากันได้ นายทมขยันนั่งโต๊ะขีดเขียนนิยายประโลมโลกอย่างสุดลิ่มทิ่มประตูเค้นสมองแทบเหือดแห้ง เติมเต็มรายได้ที่หดหายไปให้คืนมาเท่าเดิมหรือว่ามากกว่าเก่าได้ก็ยิ่งดี อันว่าบ้านไม้ใต้ถุนเตี้ยชั้นเดียวเก่าๆผุๆที่เขาเช่าอยู่ในราคาถูก เปิดหน้าบ้านเป็นชมรมปากปลาร้าแม่บ้านในซอยเดียวกันนิยมมานั่งสุมหัวนินทาคนโน้นคนนี้เป็นที่สนุกปาก ตอนไหนเมียของเขาออกไปซื้อของขบเคี้ยวที่ปากซอยบรรดาแม่บ้านปากปลาร้านี่ก็จะซุบซิบกันพอได้ยินเพราะว่าบ้านมันหลังเล็กนิดเดียวคุยหน้าบ้านได้ยินถึงหลังบ้าน น่าขำยายดาจังเนาะ ผู้ชายมีให้เลือกทั้งโลกแม่งไม่เอา ดันมาเอาไว้นักเขียนไส้แห้งเป็นผัว ผู้หญิงสิ้นคิดเท่านั้นน่ะเขาถึงได้ทำบ้าๆอย่างนี้ตัวเองว่าไม่ยายเปรก ก็ว่าเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่ากันอีกทีนะ คุณทมแกก็รักครอบครัวนะไม่เที่ยวกลางคืนเหล้าบุหรี่ไม่แตะ เขียนหนังสือยันดึกดื่นเที่ยงคืน ฉันตื่นมาเข้าส้วมทีไรก็เห็นไฟโต๊ะทำงานของแกก็ยังเปิดสว่างอยู่เสมอ แต่ก็ยังว่าละโบราณเขาว่านักเขียนไส้แห้ง ดูคุณทม ท้องแห้งจนติดสันหลัง สมกับคำพังเพยนักเขียนไส้แห้งจริงๆพับผ่าเถอะเอ้า สมัยนั้นคำว่านักเขียนไส้แห้งเป็นคำพูดติดปากชาวบ้าน พอๆกับคำว่าเต้นกินรำกินซึ่งหมายถึงอาชีพของคนสิ้นคิดมีสิทธิ์อดตายไม่วันใดก็วันหนึ่ง เต้นกินรำกินก็ได้แก่พวกลิเกลำตัดที่ดังก็ดังทะลุฟ้าไปเลยแต่ส่วนใหญ่รายได้จะเป็นแบบตำข้าวสารกรอกหม้อ เช้านะมีกินแต่เย็นนะยังไม่รู้จะมีใส่ปากใส่ท้องหรือเปล่า นักเขียนก็มาอีรอบเดียวกัน มีนักประพันธ์ชั้นครูกลุ่มเล็กๆนอกนั้นก็เป็นพวกหางแถวอย่างนายทมนี่แหละ พวกชั้นครูนี่ค่าเขียนสูงลิบพิมพ์ซ้ำก็ได้ค่าลิขสิทธิ์เพิ่ม แล้วก็ส่วนใหญ่จะมีคนซื้อบทประพันธ์ไปสร้างเป็นหนังเป็นละครทีวีละครวิทยุ บางเรื่องสร้างซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็ยังมีคนนิยมไม่เสื่อมคลาย ผิดกับพวกปลายแถวที่ไม่มีใครชายตามอง นักเขียนอย่างนายทมต้องทำงานชนิดลืมวันลืมคืน เพื่อให้รายได้พอกับรายจ่ายในครอบครัวซึ่งยากมาก บ่อยครั้งที่ลูกๆทั้งสองไม่มีค่าขนมไปโรงเรียนต้องแขวนท้องไส้แห้งดูเพื่อนๆกินข้าวมื้อเที่ยงตาปริบๆเมียก็ต้องหน้าด้านหน้าดำเที่ยวกู้ยืมเงินจากคนที่ยืมได้ เพราะปกติครอบครัวนักเขียนนี่ไม่มีเครดิตความน่าเชื่อถือออกปากยืมเงินใครเขาก็กลัวจะถูกโกงเอาดื้อๆไม่มีปัญญาจะหาเงินมาใช้หนี้คืน อยู่กันอย่างลุ่มลุ่มดอนดอนอดมื้อกินมื้อกระทั่งลูกๆเติบใหญ่เป็นวัยรุ่น ทุกอย่างก็ยังไม่ดีขึ้น ซ้ำร้ายในวัยเฉียด60นายทมสุขภาพเริ่มทรุดโทรม ล้มหมอนนอนเสื่อบ่อยๆกลายเป็นบุคคลน่ารังเกียจแม้กระทั่งในสายตาของลูกเมีย ลูกๆก็เรียนไม่เอาทานจบแค่มัธยมต้นก็หางานดีๆทำไม่ได้ ต้องประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไปเหมือนกับคนไม่มีความรู้ พอมีรายได้ถึงมือลูกชายทั้งสองคนก็ซื้อเหล้ามาดื่มเผากลุ้ม ขณะที่เพื่อนๆรุ่นเดียวกันเรียนสูงถึงมหาวิทยาลัยอย่างแย่ๆก็จบพาณิชย์มีงานทำมีเงินเดือนใช้ ลูกทั้งสองก็เลยถูกเพื่อนตัดหางปล่อยวัด กลัวว่าถ้าคบกันต่อไปจะออกปากขอยืมสตังค์ หยิบยืมเงินทอง ลูกๆของนายทมก็เลยเป็นคนมองโลกในแง่ร้าย เมาทีไรก็จะพูดประชดพ่อ ไอเรากำลังจะได้เกิดในท้องหมาบ้านคนรวยวะ เวรกรรมอะไรโอ้ยพลัดมาเกิดที่บ้านหลังนี้เป็นคนก็เหมือนไม่ใช่คนวะสมดังคำพังเพยคนนินทาหมาดูถูก อย่างพี่ยังหาเงินเก่ง แต่ฉันสุขภาพไม่แข็งแรงเท่าพี่ ขนาดงานรับจ้างทั่วไปคนไม่ได้เรียนหนังสือเลยเขาก็มีให้ทำมันโครมโครมถึงตาฉันไปของานทำ10 คนจะปฏิเสธสัก8 คน แต่ดูพ่อเขาสิวันๆเอาแต่นอนแซวแทนที่จะลุกขึ้นทำงานหาเลี้ยงลูกเมีย บ่นไปนรกก็จะกินกระบาล ชาติหน้าเขาอย่าได้เกิดเป็นลูกนักเขียนอีกเลยเจ้าประคุณเอ้ย นายทมก็ยิ้มอย่างแห้งแล้งไม่โต้เถียงสักคำ ลูกอยากจะระบายความคับแค้นใส่พ่อมันก็ถูกของลูก เขาเองพยายามสร้างสรรค์ผลงานเต็มที่แล้วแต่ว่ายอดขายไม่ได้อย่างใจ เถ้าแก่ไม่เห็นคุณค่าก็ถูกของเถ้าแก่ละ จะเปลี่ยนอาชีพไปทำอย่างอื่นก็สายเกินกว่าจะพลิกชีวิตอีกแล้ว วัยและสังขารมันไม่เป็นใจให้ เขานึกอยากจะเกลียดความเป็นนักเขียนก็เกลียดไม่ลง ถ้าไม่มีมันป่านนี้เขาอาจจะมีชีวิตเลวร้ายกว่านี้หลายสิบเท่าก็ได้ ความผิดเพียงหนึ่งเดียวของเขาก็คือไม่รุ่งเรืองในอาชีพเหมือนกับคนอื่น พลอยทำให้ลูกเมียต้องพบกับความคับแค้นไปด้วย เขาลุกจากฟูกที่นอนนั่งเขียนงานต่อทันทีที่รู้สึกว่าลุกไหว ไม่ต้องรอให้แข็งแรงเหมือนดังเดิมหรอก นาทีนี้ไฟชีวิตของเขาเริ่มริบหรี่ลงเต็มทีแล้ว เปรียบกับเทียนก็เหมือนเทียนที่จุดทั้งสองด้านลามตัวเองรวดเร็วมากเปลวเทียนสุดท้ายใกล้จะมาถึงแล้ว ความหวังของเขาอยู่ที่จะทำยังไงดีลูกเมียถึงจะภูมิใจในตัวพ่อคนนี้ได้บ้าง เขาพยายามเค้นสมองเขียนเรื่องอย่างประณีตวิจิตรบรรจง คาดหวังลึกๆว่านิยายที่เขียนใหม่ทุกเรื่องจะดึงดูดนักอ่านให้หันมานิยมอ่านเรื่องของเขาบ้าง ช่างเป็นความหวังอันลางเลือนเสียเต็มที เลือนลางจนเขารู้สึกถึงความไร้ค่าของตัวเอง ตอนอายุ60เศษ เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นกับอาชีพของเขา อยู่ๆแนวการเขียนสำนวนของนามปากกามนตรามายาวีนี่เกิดสะดุดใจเถ้าแก่หนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรง ถึงขนาดซื้อผลงานย้อนหลังตั้งแต่เล่มแรกมาพิมพ์ใหม่ ที่น่าอัศจรรย์กว่านั้นก็คือบรรดาหนอนหนังสือรุ่นกลางและรุ่นใหม่ที่มีแรงซื้อมหาศาล พากันนิยมชมชอบการเขียนของเขา เถ้าแก่หนุ่มเอามาพิมพ์กี่พันกี่หมื่นเล่มก็เกลี้ยงไปจากแผงหนังสืออย่างรวดเร็ว เท่านั้นยังไม่พอแมวมองซึ่งทำหน้าที่สอดส่องค้นหาเรื่องเด็ดๆไปสร้างหนัง สะดุดตาเข้ากับบทประพันธ์ของทมหลายเรื่องก็ขอซื้อเรื่องเหล่านั้นไปสร้างหนัง ครั้นเข้าฉายตามโรงภาพยนตร์ไม่ว่าจะเป็นชั้นหนึ่งในกรุงเทพหรือชั้นสองตามต่างจังหวัด ผู้ชมก็แห่ไปตีตั๋วดูหนังที่สร้างจากบทประพันธ์ของทมชนิดมืดฟ้ามัวดิน สิ่งที่กล่าวไปทั้งหมดนี้ดึงดูดเงินทองเข้าบ้านอย่างมากมายจนนับไม่ทัน มันน่าจะเปรียบได้กับความฝันที่กลายเป็นความจริงอย่างเหลือเชื่อ แต่ว่าอนิจจาบุญหล่นทับต่อเมื่อสายเสียแล้ว ทมป่วยหนักด้วยโรคร้ายถึงขนาดหมอให้มาอยู่บ้าน ลูกเมียจะได้เห็นลมหายใจสุดท้ายก่อนที่เขาจะอำลาโลกไปอย่างไม่มีวันกลับ แต่ว่าทมบอกลูกเมียให้ปิดอาการป่วยของเขาเป็นความลับนาทีนี้งานเขียนของเขามีค่าเหมือนเพชรเหมือนทอง เถ้าแก่รับซื้อในราคาสูงเป็นประวัติการณ์แล้วก็ซื้อไม่อั้น เขาป่วยแต่ร่างกายสมองยังคิดได้อ่านคล่อง สามารถนอนแซวอยู่บนเตียงในบ้านหลังใหม่ราคาหลายล้านนะ โดยพูดออกมาเป็นบทประพันธ์ทีละประโยคทีละบรรทัด เขาหลับตาก็มองเห็นตัวหนังสือลอยอยู่ในอากาศเหมือนกับลงมือขีดเขียนด้วยตัวเอง ลูกชายทั้งสองก็ผลัดกันจดบันทึกลงบนกระดาษทีละแผ่นทีละแผ่นจนครบเป็นเล่ม ลูกเหนื่อยก็เปลี่ยนให้แม่มาทำแทน ทมเปล่งทุกคำพูดออกมาอย่างมีความสุขถึงแม้จะไม่มีโอกาสเสวยสุข แต่มันก็เป็นความภาคภูมิใจไม่เสียแรงที่เขารักอาชีพนักเขียนรักครอบครัวลูกเมีย บัดนี้เขาได้ความรักตอบแทนสมใจหวังแล้วเขาสามารถเป็นพ่อที่ดีลูกเมียภูมิใจที่มีเขาเป็นพ่อ สำเร็จแล้ว นิยายเรื่องสุดท้ายของทมจบลงไปพร้อมกับลมหายใจสุดท้ายของเขา ทมจากไปอย่างสงบอย่างพ่อที่มีทุกอย่างซึ่งเป็นความสุขของครอบครัว ถ้าวิญญาณเขายังอยู่ในบ้านทมจะได้ยินเสียงร่ำไห้อย่างโศกาอาดูรสุดซึ้งของลูกเมีย การเป็นนักเขียนที่ดีนี่มันลำบากยากเข็ญเหลือเกินแต่การเป็นพ่อที่ดีลำบากยิ่งกว่า เรื่องทั้งหมดนี้ลูกชายของเขาเป็นคนเล่าให้ฟังครับ เรื่องของบาปบุญคุณโทษครับบางคนก็เชื่อว่ามีจริง แต่ว่าบางคนก็กลับเห็นเป็นเรื่องไร้สาระ อาจารย์ฉลองมีเรื่องที่จะเล่าให้ฟังอยู่เรื่องหนึ่งเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ ที่สนับสนุนฝ่ายที่เชื่อว่าบาปบุญมีจริง แล้วก็เป็นเรื่องที่อาจารย์ฉลองได้มีโอกาสพบเห็นด้วยตาตัวเองซะด้วย เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อครั้งที่ท่านยังเป็นเด็ก แต่ก็จำความได้แล้ว ครั้งนั้นท่านได้เดินทางไปเยี่ยมญาติที่ต่างหมู่บ้านแล้วก็พักอยู่ที่นั่นหลายวัน บ้านญาติของท่านอยู่ในหมู่บ้านธุรกันดารมากเพราะว่าสภาพพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบลุ่มมีน้ำขังเกือบตลอดทั้งปี รอบๆหมู่บ้านก็แวดล้อมด้วยป่าเสม็ดและก็ป่ากระจูด พืชสองอย่างนี้งอกได้ดีในพื้นที่ชื้นยิ่งมีน้ำตลอดทั้งปีมันก็ยิ่งชอบ หมู่บ้านนั้นก็เลยมีชื่อว่าพรุเสม็ด ชาวบ้านในหมู่บ้านนั้นส่วนใหญ่ประกอบอาชีพโดยการหาปลาแล้วก็สานเสื่อกระจูดขาย เพราะว่าในบริเวณพรุใต้ต้นเสม็ดและต้นกระจูดนี่มีน้ำขังเกือบตลอดทั้งปี ก็เลยมีสัตว์น้ำอาศัยอยู่มากโดยเฉพาะปลากับเต่า ตอนที่ไปพักอยู่ที่บ้านญาติอาจารย์ฉลองก็ได้รู้จักกับคนข้างบ้านคนหนึ่งแกชื่อลุงดำลุงดำนี่เป็นนักล่าปลาตัวฉกาจแกเก่งเรื่องวางราวกัดดักปลา แล้วก็วางไซดักเต่า โดยเฉพาะเรื่องเต่านี่แกจับได้มากกว่าเพื่อนเลย แกก็เลยได้ฉายาว่าดำเต่า ลุงดำแกมีความแปลกอยู่อย่างหนึ่งคือชอบกินในตาปลามาก เมื่อตอนที่พักอยู่ที่บ้านญาติอาจารย์ฉลองได้ไปคลุกคลีอยู่ที่บ้านของแกบ่อยๆเพราะว่าชอบดูปลาแล้วก็เต่าตัวใหญ่ๆที่แกดักได้มา ลุงดำเป็นคนเงียบขรึมแต่โมโหร้าย แกมีเรื่องทะเลาะกับคนข้างบ้านเพราะความโมโหขาดสติอยู่บ่อยๆตอนที่คุณฉลองไปอยู่แกก็มีเรื่องกับคนข้างบ้านครั้งหนึ่ง ขัดกันแค่เรื่องที่ดักไซแกถึงกับตีเขาได้ไม้ถ่อเรือ เขาคนนั้นโกรธมากแต่ว่าสู้ลุงดำไม่ได้เพราะว่าลุงดำตัวโตกว่า และที่สำคัญแกมีร่างกายแข็งแรงบึกบึนจริงๆทุกวันลุงดำจะไปดูราวกัดแล้วก็ไซที่แกดักไว้ในพรุ พรุก็คือบริเวณป่าเสม็ดแล้วก็ป่ากระจูด แกจะไป2 ครั้งคือตอนเช้าครั้งหนึ่งแล้วก็ตอนเย็นครั้งหนึ่ง แกไปเพียงไม่นานก็จะกลับมาพร้อมกับปลาแล้วก็เต่าเต็มไซใบใหญ่ที่พาไปเวลาไปดูราวกัดแล้วก็ไซเนี่ยจะต้องพายเรือไป เพราะว่ามีน้ำนองอยู่เกือบตลอดทั้งปี เรือจึงเป็นพาหนะสำคัญอย่างยิ่งของชาวบ้านในหมู่บ้านพรุเสม็ด แล้ววันหนึ่งลุงดำออกไปดูไซตอนเย็นแล้วหายไปเลย ลูกเมียแกเห็นผิดสังเกตก็เลยตามไปดูบริเวณที่แกชอบไปดักไซ ไปถึงก็พบแต่เรือลอยเท้งเต้งอยู่ในซอกป่าเสม็ดก็เห็นเพียงแค่นั้น พวกไปติดตามก็รู้ได้ทันทีว่าต้องเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับลุงดำแล้ว ก็เลยพยายามออกหาทั่วบริเวณนั้นแต่ก็ไม่เจอ ทุกคนก็ลงความเห็นกันว่าลุงดำอาจจะถูกจับไปฆ่าทิ้งที่อื่นเพราะว่าแกมีศัตรูอยู่หลายคนเพื่อนบ้านก็เลยไปช่วยหากันที่อื่นหาทั่วแล้วก็ยังไม่มีวี่แวว ทุกคนในครอบครัวลุงดำกระวนกระวายอยู่ได้3 วัน ก็มีคนกระหืดกระหอบมาบอกว่า พบลุงดำแล้วแกถูกฆ่าตายอยู่ในป่ากระจูดใกล้กับที่แกไปดักไซนั่นแหละ คนที่เจอนะเขาไปดูไซได้กลิ่นเหม็นเหมือนสัตว์ตายก็เลยลองตามกลิ่นไปดูก็ได้เห็นศพลุงดำลอยอืดขึ้นมา พอรู้อย่างนั้นชาวบ้านก็เฮกันไปที่นั่น อาจารย์ฉลองก็ติดตามไปด้วย เรือถ่อเรือพายก็ตามหลังกันไปเป็นสิบสิบลำ พอไปถึงก็เห็นศพลุงดำนอนคว่ำหน้าอยู่ในป่ากระจูดเห็นเพียงด้านหลังศพเริ่มเปื่อยแล้ว ส่งกลิ่นเหม็นชวนคลื่นไส้ ผู้ชาย 4-5 คนเอาเรือเข้าไปเทียบแล้วช่วยกันดึงศพขึ้นเรือ แต่ทำกันอยู่นานกว่าจะเอาขึ้นมาได้ เพราะว่าศพไปพันต้นกระจูดอยู่อย่างเหนียวแน่น โดยเฉพาะที่บริเวณลำคอและมือทั้งสองข้างจากสภาพศพที่ประกอบกับสภาพบาดแผล ที่ปรากฏตามบริเวณต้นคอและสันหลัง หลายคนลงความเห็นกันว่าลุงดำต้องมีการต่อสู้กับใครสักคนและถูกเขาตีตกลงไปในน้ำจึงพยายามดำน้ำหนีเข้าไปในป่ากระจูด ต้นกระจูดใต้น้ำนี่ล้มระเนระนาดพาดกันนัว เมื่อแกดำแล้วว่ายเข้าไปหัวเกิดสอดภายใต้ขมวดยุ่งของกระจูด ก็เลยถูกพันและมือของแกก็พยายามคว้ากระชาก แต่คงเป็นเพราะแกได้รับบาดเจ็บด้วยก็เลยไม่มีแรงพอในที่สุดแกก็ถูกกระจูดยึดตายอยู่ในน้ำเมื่อตอนเช้ามาหาครั้งก่อนก็เลยไม่เจอแต่เมื่อศพขึ้นอืดก็ลอยขึ้นมาเอง สภาพศพของลุงดำทุเรศทุรังเหลือทนแกตายในสภาพไม่ต่างอะไรกับปลาที่ตายคากัดที่แกจับได้อยู่บ่อยๆไม่ต่างอะไรกับเต่าในไซที่แกดักได้มานักต่อนักแล้ว และที่น่าทุเรศเสสามากที่สุดก็คือศพของแกถูกฝูงปลาและเต่ากินไปบ้าง โดยเฉพาะในตาถูกฝูงปลาแทะกินจนกลวงโบใบหูทั้งสองก็เกือบจะหมดแล้ว พวกที่ไปดูต่างก็ซุบซิบกันว่านี่แหละเป็นเพราะกรรมที่แกล่าเต่าล่าปลามามากต่อมาก แล้วแกชอบกินในตาปลา พอแกตายก็ถูกปลาแทะในตากลวงโบจนหน้าสยดสยองอย่างที่เห็น เรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องบังเอิญหรือเรื่องธรรมดาในสายตาของหลายคน แต่ถ้าลองคิดให้ลึกซึ้งก็จะเห็นได้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญหากแต่มันเป็นผลของกรรมครับ เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ